ชีวะทีวีมาถ่ายตั้งแต่แรกๆเลยนะ
แล้วเป็นไงพี่
ถ่ายก่อนอ๋ออีกอ๋อบ้านกล้วย
อันนี้ถ่ายอยู่เออ
ถ่ายมารุ่นเดียวกับน้ำมด
อ่าฮะ
แล้วก็รุ่นน้อยต่องไปออกที่ถ่ายกับอ๋ออะไร
อ่า
แล้วก็มาถึงคิวผมผมไม่เอานะ
<laughs> ไม่แล้วไอ้ที่พี่ลง TikTok อ่ะแล้วมันมีคนมาว่าอะไรนะที่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ก็คือห
สี่สี่คิงเพราะอะไรนะ
นังมันจะฉายเราก็เริ่มเปิดตัวว่าเราเรียนเราเล่น TikTok มาเป็นปีแล้วเราไม่เปิดหรอก
อ่าอ่า พี่เรียนโรงเรียนอะไรรุ่นอะไร
ผมประชาชื่นรุ่น15ก็ปี 37 38เนี่ย
อ่าชื่อสิบ อ่า
มีบางคนเข้ามานะบอก เออกูเรียนนี่มึงเกิดไม่ทันเงียบปากไปเถอะนึกว่าผมเด็กมานั่งเล่นไอ้เหี้ยไม่ดูหน้าดูคู่หนวดบ้าง
อ๋อ
ก็
แล้วที่เขาบอกว่าอะไรนะอุเทนกับ อุเทนกับช่างอุทุมวัน
อุเทนกับปทุมวันพี่ใหญ่พญาไท
อ่า
ใหญ่เจริญผลของเขาอ่ะมันถูกต้องก็ผมก็ไม่เคยเถียงว่าเขาไม่แจ๋ว
อืม
เขาแจ๋ว แต่
ในยุคนั้น
ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมเป็นสี่คิงตัวพวกผมเองที่เรียนชื่นบูอินกระดกไม่ได้ว่าสถาปนาตัวเองเป็นสี่คิง
เออ มันเป็นยังไง
หนังสือพิมพ์กับกรมตำรวจเขาแต่งตั้งให้เขาไม่ใช่แต่งตั้งหรอก
<laughs> แล้วต่อคือมันลงข่าวทุกวัน
ลงข่าวทุกวันแล้วเขาจัดเลยอ่ะจัดขึ้นทำเนียบในกรมตำรวจเลยว่านักเรียนอาชีวะอันตรายอ่ะปี 37 38 เนี่ย
เด็กเกเรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า อ่าเด็กเกเรเด็กอะไรอย่างงี้
มันมี10โรงเรียน
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็ไล่มาไล่มาแต่ของชื่นอินบูเนี่ยมันเป็น4โรงเรียนที่ว่านัวกันอยู่ตลอด
อื
ลงสื่อพิมพ์ตลอดช่วงปี37
ม
38
แล้วทำไมข่าวบูเยอะจัง
จำนวนเยอะ
จำนวนเยอะคือ
บูอ่ะบางคนคุณไปบอกว่าบูเนี่ย ถ้าไปแถวปากน้ำบางคนก็ยังขำเพราะเปรมก็ยังเล่นบู
เออเปรมก็แถวนั้นไม่ใช่เหรอพี่บางนา
ซึ่งเปรมเนี่ยถ้าเทียบรุ่นมันก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ว่าเขานะแต่ค่ำเขาก็แจ๋วเขาก็เล่นบู
นะ อ่า อ่าเปรมเข้าเคยได้ยินชื่ออยู่
ทำไมไม่ติดหนึ่งในคิงมั่ง
อ่า
แล้วก็กรุงเทพช่างก็เล่นกับบูนะ
เออใช่ใช่อยู่แถวนั้นเหมือนกัน
เขาบูเขาเยอะหลายสายมีทั้งเช้าบ่ายนักเรียนรวมกันพันกว่าคน
เออ
เพราะผม
แล้วโรงเรียนชื่อเป็นไง
ไม่เคยเกินร้อย รวมหมดแล้วทั้งเรียนรวมอาจารย์ด้วยซ้ำ
ทั้งโรงเรียนไม่ถึงร้อยเหรอพี่
ไม่ถึง
นี่คือไปทีคือแบบโอ้โหแล้วทั้งโรงเรียนไม่มีใครพร้อมไปพร้อมกันหรอก
ใช่ แล้วที่ดู
สายหนึ่งก็10 คนนี่เหรอ
คอนเสิร์ตแต่ละที่มันก็แต่ละสายที่ไปก็ไปแค่สายนั้นนะที่ใกล้บ้านก็เลยไปคอนเสิร์ต
เออเออเออ
ก็มีงานใหญ่ช็อตชาร์ช็อกไข่ป้าเสือพันอะไรเงี้ยที่เราไปกันเยอะ
ไปกันทีหนึ่ง
ก็60 คนก็สุด
โอ้โหนี่คือเยอะสุดโรงเรียนนี่คือตั้งใจกันมานะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พวกมึงทุกคนห้ามโดดพวกมึงทุกคนห้ามโดดเรียนต้องมาโรงเรียนพร้อมกัน
ไม่คือหมดแล้ว
แหกกู บทนี่แล้วโรงเรียนทำไมมันน้อยจังเลย
มันน้อยอยู่แล้วเขา และสี่สถาบันเนี่ยจะรู้ด้วยกันว่าชื่อน่ะน้อย
อื
มันจะมีคำพูดอยู่ว่าคือน้อยแต่แน่น
ม อะไรประมาณอย่างเงี้ย
กับน้อยแต่น้อยหน่านะอะไรเงี้ย เขาจะพูดกันมาตลอด
เออตลกดีนะพี่นะไม่เคย <laughs> อ๋อคือถ้าเกิดบูมีคนเยอะเพราะว่าเอ้ยคนเยอะกว่า
บูเขาจะรับเช้าบ่ายค่ำและขี่แผนกมา
เขาก็จะสร้างผลงานได้มากกว่า อ่า
เพื่อผมเนี่ยอินชื่น แผนกเดียวก่อสร้างกับสถาปัตย์
แผนกละห้องแผนกละห้องใช่ป่ะ
แผนกเดียวเลยทั้งโรงเรียน
อ๋อเหรอโรงเรียนเลยเหรอ
ก็ชื่อมีแค่สถาปัตย์
อ่า
อินมีแค่ก่อสร้าง
ก็ห้องเดียวเลย
ใช่ก็
แล้วก็อาจจะมีปีหนึ่งปีสองปีสาม
ใช่
ก็แค่นั้นเองคือมันเต็มที่ห้องหนึ่ง40 คนก็เท่านั้นอ่ะ
30คนเอามาตอนแรกกันแน่น50-60แต่เรียนไปโรงเรียนมันจะหาย
เออ อืม
หายด้วยระบบของมันเองอะ
แล้วของชื่นเนี่ยที่ คนนอตจะมีคุณภาพสูงเพราะอะไรคือที่อื่นคัดออกที่นี่คัดเข้า
ถามว่า
ใช่ไหม บูเลยถูกป่ะ
ถูกถูกถูกก็เพราะว่า ผมไม่ได้ว่าจบม.3แล้วมาเข้ากัน
ใช่เพราะเออ
ผมนี่แม่งค้างปีมาจากที่นู่นที่นี่
เออ
ผมถึงไม่บอกว่าโรงเรียนนู้นไม่แจ๋วโรงเรียนนี้ไม่แจ๋วเพราะพวกผมก็เรียนโรงเรียนพวกนี้มานั่นแหละ
ทุกโรงเรียนแจ๋วหมด
ทุกเรียนแจ๋วหมดมีตัวแสบๆหมดแต่เผอิญตัวแสบๆของแต่โรงเรียนเนี่ยที่เขาไม่เอาเนี่ยคุณไปเกมคุณไปตีคุณไปตัวข้างตัวตีเนี่ยมันมารวมอยู่นี่
แต่ โรงเรียนเขาไม่เอา เออ <laughs> เป็นศูนย์รวมเด็กเกเรไป
มันมารวมอยู่นี่ถามเพราะผมถึงไม่เคยไปด่าพวกนั้นไงว่าโอ้ยโรงเรียนกระจอกเอ้ยโรงเรียนผ้ามัน โอ้ยไม่เฟี้ยว เฟี้ยวหมดเพราะพวกผมมาจากพวกนั้น
อ่าฮะ
แล้วมันรวมอยู่นี่ที่เขาให้โอกาส ให้เรียน
เออ
ไม่ไล่ออก
กลายเป็นศูนย์รวมเลยศูนย์รวมดาว
ถ้าไม่มีที่นี่ที่ไหนจะรับผม
อ่า
พอผมออกมาจากที่เนี่ยโดนไล่ออก บางคนโดนอะไรติดมาด้วยอาญามาด้วย ที่บ้านอยากให้จบปชก็กลับมาเรียนก็มี
แต่ทุกคนนี่คือไม่มีใครอายุ16ตอนปีหนึ่งแบบบูเรียน
มันก็มีสุดท้ายมันก็ทนอยู่ไม่ได้
หรือว่ามีเด็กโตหมดโตหมดแล้วอ่ะออกจากที่อื่นปีสองปีสามมาเข้าที่นี่ก็20อ่ะนะก็ดูก็เลยดูแบบว่าดูชำนาญการกว่า
เด็ก ใช่ ก็ถ้าดูคลิปเก่าๆเด็กขาสั้นของปชกับฉะเชิงเรา
อ่า
ก็แค่ม.2ก็ยัง18หมดแล้วอะ
โอ้โหโคตรแก่เลย
ไปเจอตาลพักตาลพักเนี่ยตาลพัก
อันนี้ไม่เคยเห็น คืออะไรพี่
ขาสั้นเหมือนกันแถวยุคนั้น
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อโรงเรียนไม่ทัน
ใส่เกงขาสั้นแบบกางเกงสีน้ำเงินเสื้อขาวนักเรียนอ่ะแต่สักมังกรพันขา
อ่า เย็ดขี้แก่
ยั นตะตุ่มแล้วอะแล้วใส่ขาสั้นไปเรียนอ่ะ
อืม
จบตาลพักเสร็จก็มาเข้าชื่นอ่ะ ผมนี่ใส่เสื้อกล้ามไปเรียนนะ คือ
ตอนไหนพี่
เพราะ ก็ได้หมดมันฟรีเลยมันได้หมดมัน
อ๋อคือไปโรงเรียนอ่ะเขาไม่ต้องเรียนตั้งแต่ช็อปเหรอ
ไม่ต้องใส่ช็อปไม่ต้องใส่เสื้อขาวไม่แล้วแต่ใส่ช็อปก็ใส่ก็เต็มที่
อ่า อ่าถ้ามีงานใส่
ใส่ทุกวันไม่มีงานก็ใส่ไม่ใช่ว่าเพิ่งแตะพอจบมาหรือว่ามีงานวันสำคัญพวกผมมาใส่แอบใส่กระเป๋าแล้วฟัก
ใส่ทุกวัน ไม่ใช่ใส่ตลอด
ใส่ตลอดไปเรียน
ซื้อจากห้ามหาย
ซึ่งมันใส่กันจนเบื่อ เบื่อจนใส่เสื้อกล้ามไปเรียนแล้วบางคนแม่งลายล้นอย่างงี้
อ่าอ๋อจะโชว์ลายมั่งแล้วจะโชว์ของมั่งแล้ว
แล้วยิ่งเมื่อก่อนนะฮิตนะถ้าใครทันยุคปี37 38นะ ห้อยประคำกัน
อ่าห้อยประคำมี
มันได้ยินปืนห้อยประคำไม้
บูเออบูเคยอยู่
ผมเนี่ยสักนี่ตอนเรียน ใส่เสื้อกล้ามสีดำห้อยประคำ
<laughs>
ผมจำได้ติดหูเลย คนแก่นั่งท้ายหลังรถเลยนี่มันโรงเรียนหรือเหี้ยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมีลายสักใส่เสื้อกล้ามห้อยประคำโจรดีๆเลยแหละ
<laughs> ออกจะดูเหมือนแนวโจรๆหน่อยนะพี่นะ ได้เดี๋ยววันนี้จบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวให้เป็นตัวอย่างแค่คร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะพี่จ๊าบ
เล่าได้เรื่อยๆแต่คือว่ามันมีช่วงนี้อาชีวะทีวี ชายแนวอาชีวะอะไรมาถามเยอะตอนนั้นเราออกไม่ได้
เออ ไม่มีไงนี่พี่มาหาผมเลยเดี๋ยวผมมาลงเล่นกันสนุกสนุกดีโอเคครับแค่นี้แหละครับเพื่อนๆสวัสดีครับ